ครับสวัสดีครับก็สำหรับคลิปนี้ก็จะแปลกตานิดนึงนะครับวันนี้ ผมต่าย munkong gadget นะครับก็จะมารับหน้าที่ รีวิว product ที่อาจจะไม่ค่อยคุ้นตากับที่มั่นคงเท่าไหร่นะครับซึ่งทางผมก็อยากจะมาพูดถึงก็คือลำโพงจาก Midiplus นะครับสำหรับรุ่นนี้เนี่ยก็คือรุ่น MI3 II นะครับเรียกว่าเป็นเวอร์ชั่นล่าสุดของลำโพงรุ่นนี้นะครับก็เดี๋ยวเราจะมาดูถึงฟีเจอร์แล้วก็คุณสมบัติต่างๆของลำโพงตัวนี้กันนะครับแต่ก่อนอื่นนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วก็กดกระดิ่งให้กับ Channel munkong gadget ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดการติดตามคลิปรีวิวสินค้าต่างๆของทางร้านนะครับ สำหรับอุปกรณ์ที่มาพร้อมกับลำโพงนะครับก็จะมีเป็นสาย connect ระหว่างตัวลำโพงทั้งสองข้างนะครับแล้วก็จะเป็น aux 3.5 นะครับ1เส้นโดยที่ตัวลำโพงเนี่ยจะมีสายไฟออกมาอยู่แล้วนะครับก็ไม่จำเป็นต้องหา สายอะแดปเตอร์เพิ่มเติมนะครับครับสำหรับแบรนด์ Midiplus นะครับก็จะเป็นแบรนด์ที่ทำ Product เกี่ยวข้องกับระบบ MIDI นะครับก็จนไปถึงสินค้าที่เกี่ยวข้องกับ Home Studio หรือว่า Product ที่ ให้นักดนตรีได้ทำงานได้ในราคาที่เข้าถึงง่ายนะครับทีนี้เนี่ย มาดูที่ตัวลำโพง MI3 II ซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นเวอร์ชั่นปัจจุบันนะครับก็จะมีการเปลี่ยน ดีไซน์ต่างๆเล็กน้อยนะครับให้ดูมีความทันสมัยขึ้น หลักๆเลยเนี่ยสำหรับตัวดอกลำโพงนะครับก็จะมีเป็นตัวลำโพง sub นะครับลำโพงย่านต่ำที่ใช้ดอกขนาด 3.5 นิ้วนะครับแล้วก็อีกดอกเนี่ยก็จะเป็นดอกขนาด1นิ้วนะครับสำหรับกำลังขับรวมนะครับตัวนี้เนี่ยจะอยู่ที่50 วัตต์เรื่องของความถี่ที่ตอบสนองได้เนี่ยก็จะอยู่ที่70 เฮิรตซ์ถึง20 กิโลเฮิรตซ์ทีนี้เนี่ยฟังก์ชันอื่นๆนะครับก็จะเป็นเรื่องของการเชื่อมต่อก็คือเชื่อมต่อได้ทั้งแบบไร้สายก็คือ bluetooth 5.0 การเชื่อมต่อแบบสายก็ให้มาทั้ง RCA นะครับเป็นสัญญาณแบบ Unbalance แล้วก็ที่พิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือ สามารถรับสัญญาณที่เป็น balance ได้ด้วยข้อดีก็คือถ้าใครมี sound card แล้วมีช่อง balance เนี่ยต่อเข้าช่องนี้นะครับก็จะได้สัญญาณที่ clean ขึ้นแล้วก็สามารถเดินสายได้ไกลขึ้นนะครับก็อาจจะช่วยในเรื่องของการจัดตำแหน่งลำโพงที่ยืดหยุ่นในการทำงานมากขึ้นได้ด้วยนะครับแล้วก็อาจจะมีเป็น 3.5 ตามสมัยนิยมก็เชื่อมต่อได้หลากหลาย ทีนี้เนี่ยถ้าเป็นอีกไซส์หนึ่งก็จะเป็นรุ่น MI5 II เนี่ยตัวนี้ก็จะมีกำลังขับเพิ่มไปที่เป็น 70 วัตต์ แล้วก็สามารถลงย่านต่ำได้เพิ่มขึ้นไปอีกก็จะเป็น 60 เฮิร์ตซ์นะครับตัว MI3 ตัวนี้ที่เรารีวิวอยู่ก็จะเป็น 70 เฮิร์ตซ์ก็ถ้าอยากได้เสียงที่ใหญ่ขึ้นแล้วก็ เบสที่หนักแน่นขึ้นก็ขยับเป็นตัว MI5 II ได้นะครับ สำหรับเรื่องของตัวลำโพงนะครับความพิเศษอย่างหนึ่งเนี่ยก็คือตัวลำโพงที่เราเห็นเป็นสีแบบนี้เนี่ยจริงๆแล้วเป็นตู้ไม้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของความกังวานของเสียงเนี่ยก็จะค่อนข้างมีความเป็นธรรมชาติแล้วก็ให้ความกังวานที่ดีเลยทีเดียวนะครับกับลำโพงไซส์นี้หลังจากที่เราพูดถึงเรื่องของสเปคไปแล้วนะครับก็เรามาทดสอบเสียงกันเลยดีกว่านะครับว่าเจ้า MI3 II ตัวนี้เนี่ยจะทำได้ดีขนาดไหนไปชมกันเลยครับ
Flow to the sea, to the sea, to the open arms of the sea. Lonely riverside, wait for me, wait for me. I'll be coming home, wait for me. Oh, my love, my darling, I've hungered for your touch a long, lonely time.
Way down, way, way down, way, way down deep. You've got me way down, way, way down, way, way down deep. You got me way down, way down deep. I wander with you in my sleep. I'm way down, way, way down, way, way down deep.
I could stay awake just to hear you breathing. Watch you smile while you are sleeping, while you're far away and dreaming. I could spend my life in this sweet surrender. I could stay lost in this moment forever. Every moment spent with you is a moment I treasure. Don't wanna close my eyes. I don't wanna fall asleep 'cause I miss you, baby. And I don't wanna miss a thing. Uptown girl, she's been living in her uptown world. I bet she never had a backstreet guy. I bet her mama never told her why. I'm gonna try for an uptown girl. She's been living in her white bread world as long as anyone with hot blood can.
จากที่เราลองทดสอบเสียงนะครับกับสเปคที่ระบุไว้นะครับว่าทำได้ต่ำสุด 70 เฮิร์ตซ์เนี่ยจากที่เราทดลอง test จริงๆแล้วเนี่ยปรากฏว่าเบสตัวนี้เนี่ยไม่ได้เล็กตามหน้าตาเลยนะครับในเรื่องของ Impact เนี่ยยังมีความหนักแน่นนะครับแล้วก็สามารถเติมห้องได้ดีใครที่กังวลว่าลำโพงไซส์นี้เนี่ยเสียงเบสมันจะขับไม่ออกเนี่ยเปลี่ยนความคิดได้เลยนะครับแล้วก็การตอบสนองเนี่ยถือว่าทำได้ดีมากๆทีนี้เนี่ยย่านเสียงอื่นๆนะครับก็คือรายละเอียดต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเสียงกลางนะครับเสียงสูงรายละเอียดเรื่องของ ambient เนี่ยถือว่าทำมาได้มีความชัดเจนแล้วก็มีความกลมกลืนมากๆนะครับสำหรับใครที่ชอบความคมชัดแต่ว่าไม่ต้องการเสียงที่มีความเสียดหูหรือว่ามี transient เยอะๆเนี่ยตัวนี้ถือว่าทำได้ออกมากลมกล่อมแล้วก็ลงตัวมากๆครับมาพูดถึงเรื่องของตำแหน่งเวทีเสียงต่างๆนะครับจากการที่ได้ฟังแว็บแรกเลยเนี่ยถือว่าให้ image เสียงที่ค่อนข้างโดดเด่นมากๆนะครับในเรื่องของ sound stage นะครับการแบ่งตำแหน่งซ้ายขวาเนี่ยสามารถแจกแจงได้ดีเลยทีเดียวนะครับแต่ว่าด้วยขนาดด้วยไซส์ของลำโพงไซส์นี้เนี่ยสิ่งที่เด่นก็จะเป็นมิติในด้านลึกนะครับด้านกว้างเนี่ยถือว่าทำได้พอประมาณซึ่ง character เสียงนี้นะครับก็ค่อนข้างเหมาะมากๆกับการบันทึกเสียงหรือว่าใช้มอนิเตอร์ในงานดนตรีนะครับสำหรับการฟังเพลงนะครับใครที่กลัวว่าลำโพงมอนิเตอร์เนี่ยฟังแล้วเสียงจะกระด้างเนี่ยให้ ลองเปิดใจดูนะครับ ตัวนี้เนี่ยเสียงที่ได้เนี่ยจะค่อนข้างมีความชัดแล้วก็กลมกลืนมากๆนะครับ ในบทเพลงที่เราฟังเนี่ยจะค่อนข้างมีความเป็นต้นฉบับสูงโทนเสียงที่ มีความกระฉับกระเฉง แล้วก็มีความหนักแน่นอยู่ในตัวเนี่ยรุ่นนี้ถือว่าทำได้ดีมากๆนะครับ ซึ่งสำหรับใครที่มองหาลำโพงที่ใช้งานได้หลากหลายนะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นลำโพงที่ใช้งานดนตรีอย่างเดียวเนี่ยตัวนี้ถือว่าเหมาะมากๆนะครับ โดยเฉพาะกับพ่อบ้านที่จัดโต๊ะคอมจากดีไซน์นะครับรุ่นนี้เนี่ยสีขาวตัวจริงสวยมากๆนะครับ แล้วก็มีอีกสีหนึ่งให้เลือกก็คือจะเป็นสีดำนะครับ สำหรับใครที่สนใจลำโพง Midiplus MI3 II นะครับ ตัวนี้เนี่ยราคาจะอยู่ที่ 5,900 บาทเท่านั้นนะครับ ซึ่งเทียบกับวัสดุแล้วก็คุณภาพเสียงที่ได้เนี่ยถือว่าคุ้มค่ามากๆ แล้วก็ค่อนข้างจะหายากในช่วงงบราคานี้นะครับ หรือว่าถ้าหากว่าใครที่สนใจตัวที่มีฟังก์ชัน เหมือนกันแต่ต้องการขนาดหรือว่าต้องการย่านความถี่ที่ ลงได้ลึกขึ้นไปอีกเนี่ยก็จะมีรุ่น MI5 II ให้เลือกนะครับผมสำหรับท่านใดที่สนใจตัว Midiplus MI3 II นะครับก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่ร้านมั่นคงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางเพจ Facebook นะครับหน้าร้านหรือว่าจะเป็นช่องทางบนเว็บไซต์munkong gadget หรือว่า Shopee นะครับก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งที่munkong Gadget Channel ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ